เคสนี้เราอยู่ที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าปั๊มทำงานเองไม่ถึงนาทีครับ เข้ามาตรวจเช็คแล้วปั๊มทำงานที่ 40 กว่าวิครับ เดี๋ยวเราลองไปหาจุดรั่วกันดู หลังจากเข้ามาในบ้านแล้วนะครับ ของลูกค้าค่อนข้างเยอะครับ ตรวจเช็คแล้วได้ยินเสียงจุดนี้ เป็นเสียงที่ไม่แรงเท่าไหร่ครับ จุดรั่วน่าจะอยู่ลึก เดี๋ยวลองมาเจาะดู
มันน่าจะวิ่งมานี่
หลังจากที่เราเจาะตรงนี้แล้วนะครับ ขุดลงไปหาท่อไม่เจอครับ ก็เลยฟังอีกรอบนึง ได้ยินเสียงผนังฝั่งนี้ สรุปจุดรั่วอยู่ตรงนี้ครับ ว้าว อันนี้คือจุดรั่วนะครับ 3 ทางรั่ว รั่วซ้ายขวาเลยครับ เปลี่ยนไหม